ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มา train ให้กับสาวๆ Miss Golf Thailand นะคะเป็นครั้งที่ 2 สาวๆ ก็ได้เรียนเกี่ยวกับการร้องเพลงค่ะเป็นเรื่องของ <laughs> dynamic ในการร้องเพลงนะคะ ความหนักเบาแล้วก็เรื่องของอารมณ์เพลงค่ะวันนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอารมณ์จะเยอะไปหรือเปล่านะคะ ตอนนี้
ครูมิ้นสอนเต้นนะคะ วันนี้ที่สอนในคลาส Miss Golf นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็น Sexy Dance ที่ออกเป็นแนว High Heel ค่ะ ก็จะเป็นแนวที่เซ็กซี่ดึงดูดความเป็นผู้หญิงออกมานะคะ คลาสที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับแนว K-POP ค่ะ แต่เป็น choreograph ของครูมินเอง ซึ่งแนวนี้ก็จะเน้นถึงความเซ็กซี่อยู่ แต่จะมีความหวานขึ้นมานิดนึง ส่วนอันสุดท้ายเป็น Dance Contemporary Chinese ค่ะ ซึ่งในอันนี้เนี่ย เราจะทำให้เห็นถึงการกรีดไม้กรีดมือ รวมไปถึงการเต้นสไตล์บัลเล่และ Contemporary Dance ค่ะ
ครูชาไทม์ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเจอสาวๆมิสกอล์ฟเนาะก็วันนี้ครูก็มา train เดินแบบแบบเจาะให้มี signature เป็นของตัวเอง ทุกคนจะมีตัวตนและมาสร้างตัวตนในคลาสของครูเนาะก็จะเดินสวยขึ้น แล้วก็มี signature การ pose อะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองยังไงก็ติดตามดู ได้เห็นลูกๆทุกคนเขามีพัฒนาการ และคนที่เดินไม่ได้ แต่ชีวิตจริงเขาได้เอาไปใช้ได้อีกอะทำว่าสิ่งนั้นนะมันดีกว่าอีกเนี่ยคือความพิเศษของมิสกอล์ฟ